งานสักฟอนต์ที่ลูกค้าคิดว่าง่ายเส้นเล็กๆแค่นี้แต่สำหรับช่างไม่ง่ายเลยสวัสดีครับอีกหนึ่งชิ้นงานจากร้านสัก
สวัส
fotattoo นะครับวันนี้มีงานสักนะครับเป็นแนวฟอนต์ชิคาโน่นะครับเป็นงานออกแบบตามโจทย์ลูกค้านะครับลูกค้าตั้งโจทย์วางไว้ตรงที่แขนด้านนอกเป็นอีกหนึ่งงานที่สนุกแล้วก็น่าท้าทายสำหรับผมนะครับส่วนสีที่ใช้วันนี้นะครับผมเท่าที่ผมไปดูงานชิคาโน่เนี่ยรอบนี้ผิวลูกค้าเนี่ยเป็นผิวสีขาวนะครับผมก็เลยเล่นเป็นสีโทนผสมน้ำยา mix สีนะครับไม่ได้ผสมสีขาวเข้าไปให้เป็นโทนสีเทานะครับไล่เจือจางสีดำเอานั่นเองนะส่วนเข็มที่ใช้วันนี้นะครับเล่นเป็นเข็มเบอร์ เก้า อาร์ แอล นะครับส่วนลงสีเนี่ยก็จะเป็นเบอร์ สิบเจ็ด ซี เอ็ม เข็มโค้งลงสี ส่วนจุดที่ท้าทายก็คือการเดินเส้นนะครับงานนี้เนี่ยเป็นการเดินเส้นตรงแขนเนี่ยซึ่งมันมีส่วนเว้าส่วนโค้งของแขนลูกค้า เพราะฉะนั้นการเดินเส้นก็ค่อนข้างลำบากนิดหนึ่งนะครับส่วนทักษะที่ใช้เนี่ยก็ตำแหน่งวางที่สักเนี่ยต้องมั่นคงแล้วก็ตึงผิวให้ได้ประมาณหนึ่งทักษะที่ผมใช้ประจำคือการสักแล้วเอียงเครื่องนิดนึงนะฮะแล้วก็สักเข้าหาตัวนั่นเป็นความถนัดส่วนตัว เวลาที่ผมใช้ท่านี้เนี่ยผมจะเดินเส้นได้ค่อนข้างมั่นใจนั่นเองนะครับเดินเส้นไปเรื่อยๆนะครับผมใช้ไฟเดินเส้นประมาณไฟหกของเครื่องแบตเตอรี่ทั่วไปนั่นเองนะแล้วก็ส่วนลงสีลงเงาเนี่ยใช้เป็นเครื่องจากช่างบูมนะครับเดินแบบเบาๆกลัวมันจะช้ำนะครับแล้วก็งานเนี้ยใช้เป็นยาชานั่นเองนะส่วน feeling งานก็อารมณ์ประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับผมใครที่ชื่นชอบงานสักนะครับสามารถติดต่อสอบถามพูดคุยราคาได้นั่นเองนะครับร้านสัก fotattoo ยินดีให้บริการตั้งอยู่หนองวัวซอแล้วก็สุวรรณคูหาอุดรธานีนะครับ